สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาเสนอวิธีการผ่าน Spiral Abyss เวอร์ชัน สองจุดแปด นะครับแบบดาวเต็มสายฟรีกันอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนครับวิธีการที่จะทำให้มันง่ายขึ้นนะครับทุกคนครับ ซึ่งรอบสองนะทุกคนนะเราจะได้พรแห่งดวงจันทร์นะครับเป็นการ ยิ่งทำ swirl นะครับทุกคนครับยิ่งทำปฏิกิริยาการกระจายธาตุลมนะครับก็จะทำให้ monster มีพลังป้องกันลดลงนะครับทุกคนครับสูงสุดคือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อ defense ก็จะลดลง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะทุกคนเนาะอ่ะซึ่ง ศัตรูนะครับทุกคนครับเอ่อด่านแรกนี่ก็ ครึ่งแรกมันจะเป็นน้ำแข็งนะครับมันก็จะแพ้ไฟกับลมนะครับอันนี้ก็ชัดๆนะครับทุกคนครับก็จะได้ blessing ช่วยด้วยนะครับส่วนครึ่งล่างเนี่ยจะมีโล่สายฟ้านะครับเราเอาน้ำแข็งเข้าไปตีจะจะง่ายนะทุกคนนะฆ่าสองตัวนี้พร้อมกันให้ได้นะครับใช้แช่แข็งนะครับก็จะได้ง่ายๆนะครับทุกคนครับอันนี้ไม่ยากนะทุกคนนะส่วนด่านที่สองนะครับก็คืออ่าข้างบนจะเป็นบอสน้ำแข็งนะครับทุกคนครับเอ่อคิวบิกน้ำแข็งนี่เอาไฟไปสี่ตัวเลยก็ได้นะครับก็จะฆ่าได้เร็วมากเออหรือจะเอาซูโคสไป buff อี เอ็ม หน่อยก็ได้นะครับทุกคนครับก็จะทำให้มันลดพลังป้องกันด้วยได้ buff อี เอ็ม ด้วยนะครับทุกคนครับก็จะดีขึ้นนะทุกคนเนาะส่วนข้างล่างก็จะเป็นรูนนะครับค่ายตัวนี้ก่อนครับกรุยเซอร์ที่มันชอบกระโดดหนีนะครับที่เหลือก็จะไม่ยากนะครับทุกคนครับมันก็จะมารวมกันเนาะด่านนี้ง่ายๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลงให้ดูด่านนี้จะเป็นด่านยากที่ อ่าพี่พี่ว่ายากเล่นแทบจะไม่ผ่านนะครับถ้าใครไม่ได้คิดจะทำสามดาวเนี่ยนะทุกคนนะไม่ได้คิดจะทำดาวเต็มนะครับให้ฆ่าตัวนี้ก่อนนะครับไอ้ฟาตุยน้ำแข็งตัวนี้นะทุกคนนะมันจะฆ่าง่ายกว่านะครับทุกคนครับไมเดนตัวนี้มันเลือดเยอะนะครับทุกคนครับถ้าฆ่าตัวนี้แล้วมันก็จะฆ่าที่เหลือได้ง่ายครับก็เราก็จะเก็บแบบประมาณสองดาวได้ค่อนข้างสบายนะแต่ถ้าจะฆ่าสามดาวเนี่ยนะทุกคนนะเราต้องฆ่าตัวนี้ก่อนให้ได้นะครับตัวไมเดนนี่เป็นตัวที่ต้องทำเวลานะครับทุกคนครับส่วนตัวรูนเซอร์เฟนนะครับทุกคนครับหรือว่าอีวาร์กเนี่ยมันจะมุดขึ้นมุดลงนะทุกคนนะเพราะฉะนั้น เราจะใช้ ดี พี เอส โดดๆไปตีไม่ได้นะครับเราต้องใช้ตัวที่แบบเป็นตัวสแปมนะ spam damage ครับที่ spam damage ได้ยาวๆนะทุกคนจะจะดีมากนะครับซึ่งวิธีการจะฆ่าไมเดนได้รวดเร็วเนี่ยพี่บอกเลยว่าเราใช้ลมเยอะๆครับอย่างพี่ใช้ ลมไปสามตัวเลยแล้วก็เติมไฟหนึ่งตัวนะครับทุกคนครับก็จะสามารถทำเวลาได้นะครับยังไงก็ไม่เกินหนึ่งนาทีแน่นอนนะทุกคนนะอืมส่วนตัวนี้พี่ก็จะใช้ตัวซับ ดี พี เอส เยอะๆครับทุกคนครับก็คือตัวที่เวลาเราเล่นตัวอื่นอยู่นะทุกคนนะเออแล้วเอาตัว main ยืนตีเนี่ยมันก็จะใช้อ่า damage ได้นะครับทุกคนครับอย่างเช่นอ่าเย่นหลานยูโกฮากิเซียงหลิงนะครับเอ่อหรือว่าอ่าเป่ยโถอะไรพวกนี้นะทุกคนนะก็จะใช้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนนะ อ่านะครับทุกคนครับมาถึงพี่ก็จะโยนเซียงหลิงก่อนนะครับทุกคนครับแล้วก็จับอ่าไมเดนโยนขึ้นไปและนี่คือความโกงของ Jean นะครับลวกลงมาโดนไป
不见之人必将得到惩罚。一决胜负。往返自然。
อ่าหนึ่งดอกนะครับทุกคนครับเออเนี่ยลดไปประมาณ
愿留下师傅的惩罚。
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ จังหวะนี้นะครับพี่ก็เอาคาซึฮะปัดอีกครับเพื่อให้เขากระเด็นนะทุกคนนะแต่ว่าเขาไม่ยอมกระเด็นนะครับทุกคนครับแล้วคาซึฮะโดน
落叶飘零。
让我
แช่แข็งอยู่นะครับก็เอาซูโคสพยายามเอาซูโคสมากระพือนะครับ
以剑为师。
เอาอ่า Jean มาเป่าอ่าไม่ให้เราโดนแช่แข็งก่อนครับแต่กระเด็นแล้วครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับพอกระเด็นแล้วโยนขึ้นไปอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคนครับ
无上之风，
ซูโคสพัดนะครับทุกคนครับไม่โดน
引造。
damage นะครับตกลงมา soft landing นะครับไม่เป็นไรครับทุกคนครับโยนขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะเห็นไหมเนี่ย
蜀山祖印，
โดนเข้าไปสองแสนกว่าครับเกือบตายเลยครับทุกคนครับ เนี่ยโอ้โหโดนไปสองทีนี่
该出发。风动于形。
เกือบแตกครับสำหรับไมเดนนะครับเรียบร้อยนะทุกคนนะพี่บอกเลยครับ ต่อไปเราก็จัดการเจ้าตัวฟาตุยสองตัวนี้ได้อย่างง่ายๆแล้วครับทุกคนครับโดยเพียงแค่ใช้
开锅了，开锅了！
ไฟจากเซียงหลิงแล้วก็ผสมลมเข้าไปรัวๆนะครับทุกคนครับ อ่านี่นะครับก็ใช้เวลาหนึ่งนาทีนะในการปราบไมเดนตัวนี้นะครับเห็นไหมง่ายเลยเห็นไหมพอมีลมเข้ามานะครับทุกคนครับมี Jean แหละ หลักๆคือ Jean นะครับทุกคนครับอ่าส่วนตัวนี้นะครับ
无处遁逃，明草循环，
พี่จะใช้สายฟ้าผสมกับน้ำนะครับทุกคนครับโดยที่สแปมน้ำรัวๆเห็นไหมทุกคน
知识成景，忠诚，
สังเกตนะครับ damage พี่เนี่ย
收工，开我，
เอ่อตัวน้ำพี่ก็ตีแค่สามพัน
点
สี่พัน เองนะทุกคนนะเอ่อตัวสายฟ้าพี่ก็ไม่ได้จะตีแรงนะครับทุกคนครับแต่ว่าเราจะมีสายฟ้าจากคุกกี้ชิโนบุที่อ่าถ้าโดนคุกกี้ชิโนบุช็อตทีนี่ก็คือจืดๆ เจ็ดพัน นะทุกคนนะก็เป็น
光无视，
หมื่นสี่พัน นะครับเนี่ยเห็นไหม สามพัน นะครับ damage เราจะอยู่ที่ราวๆ
物化生命，
สามพัน
解厄，
นะครับทุกคนครับ สามพัน สี่พัน เท่านั้นนะครับทุกคนครับ แต่ว่าเราใช้จรวดเงี้ยเห็นไหมทุกคนเราตีตีไปเรื่อยๆครับยังไงมันก็พุ่งไปโดนนะทุกคนนะเพราะว่าจรวดมันแบบ
泡影看破，
มันไม่ต้องอ่ายืนใกล้ครับทุกคนครับมันตีไกลได้นะทุกคนโดยใช้จรวดของยูโกฮากิและจรวดของเยหลานนะครับเนี่ยแบบนี้ครับทุกคนครับ
眼上无痕，
จังหวะ stun นะทุกคนนะเนี่ยเราก็ขยับออกมานิดนึงครับแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับทุกคนครับรอจังหวะมันมุดขึ้นมานะครับเนี่ยเนี่ยมันจะอ่า
明草循环，鱼雷，
มันจะเรืองแสงตอนนี้นะครับทุกคนครับสังเกตดีๆครับลูกกลมมันเรืองแสงครับและจังหวะนี้ครับกด
该行动了，海雨留虹，
skill ครับทุกคนครับเอาให้เรียบนะทุกคนนะเหลืออีกหนึ่งกลมครับทุกคนครับเปี้ยงเรียบร้อยครับร่วงครับทุกคนครับเราก็ตีเข้าไปครับทุกคนครับ
意识永恒，抓到，
เอาตัว spam damage ออกมาด้วยนะทุกคนนะเอออย่าพึ่งแต่
知识标志，
damage ของไรเดนครับทุกคนครับไม่งั้นมันจะช้าครับเราต้องใช้
解厄，
spam damage เยอะๆแบบนี้ครับทุกคนครับเพราะว่ามัน
无处遁逃，
stun ไม่นานเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันไปแล้วครับทุกคนครับเออมันเป็นตัวที่มุดขึ้นมุดลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราต้อง
该行财，
spam damage ตลอดเวลาแบบนี้ครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นสาย
知识成景，
recharge จะได้เปรียบนะทุกคนนะเห็นไหม
眼上无痕，明草循环，
เออต้องเน้นสาย sup นะครับทุกคนครับถ้าใครปั้นเป็นสาย ดี พี เอส มาก็
给我
จะลำบากนิดนึงพี่บอกเลยว่า พอเป็นสาย sup แล้วง่ายครับทุกคนครับเนี่ยสแปมตลอดเวลาแบบนี้ครับถ้ามันโผล่พ้นจากดินมาเมื่อไหร่ให้มันโดน
性命之时，
damage ตลอดนะครับเนี่ยเพราะว่า ulti เราพร้อมตลอดเวลาแบบนี้นะครับแล้วก็
泡影看破，
ulti ของ
海雨留虹，
ตัวยูโกฮากิแล้วก็เยหลานเนี่ยคือมัน หรือว่าเราจะใช้เป็นแบบเซียงหลิงหรือว่าตัวอะไรที่มันไม่ต้องแบบเข้าไปตีใกล้ๆไม่ไม่ต้องเล็งอะนะครับทุกคนครับแค่เรากดตีตีไปแล้วมันจะพุ่งไปโดนเองอะ
忠诚，收工，解厄，鱼雷，
มันจะทำ damage ได้ดีมากครับเนี่ยเรียบร้อยครับทุกคนครับก็ได้มาแล้วนะทุกคนนะดาวครบนะครับทุกคนครับ
断绝。
เออ อ่าเมื่อดาวครบเรียบร้อยนะครับทุกคนครับเออเก็บดาวมาแล้วนะทุกคนนะก็อย่าลืมนะครับทุกคนครับ อันนี้ก็เป็นโลที่เจ็ดสิบสองนะทุกคนนะสำหรับตู้นี้นะครับซึ่ง เหลือเวลาอีกสี่ชั่วโมงก็ สี่ชั่วโมงสุดท้ายนะครับโลสุดท้ายของตู้คลีนะครับ แม่เจ็ดสิบสองโลนะทุกคนนะสรุปนะครับคือไม่ได้จริงๆครับทุกคนครับเออไม่ได้คือไม่ได้จริงๆครับ เออเฮโซก็ยังไม่ได้เลยนะนี่คือแบบ อ่าแปดโลม่วงด้วยนะเออแปดโลม่วงยังไม่ออกเลยครับทุกคนครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ